นี่คือวัดภูม่านฟ้านะครับ หรือเมืองศรีหานครนะ เขาบอกว่าจะเป็นที่สร้าง ปราสาท ขนาดใหญ่ซึ่ง สร้างตามแบบโบราณคือ การใช้หินเป็นก้อนใหญ่มาเรียงเรียงเรียง แล้วก็สร้างเป็น ปราสาท สร้างเป็นปราสาทสร้างเป็นเจดีย์ โดยไม่ใช้ คำว่าตะปูเหล็กน็อตยึดเหนี่ยวครับใช้เป็นหินก้อนใหญ่ แต่ การสร้างสมัยใหม่ ก็ ใช้แบบเทคโนโลยี การก่อสร้างแบบสมัยใหม่ครับ จะไม่ได้สร้างแบบ เก่าแบบโบราณแต่ว่า รูปแบบการสร้างก็คือ ไม่ใช้เหล็กไม่ใช้ ตะปูน็อตเครื่องมือสมัยใหม่เข้ามา อยู่ในสิ่งก่อสร้าง นะ เป็นด้านหลัง สวยงามมาก นะครับ ให้ชมทางด้านนี้เป็นด้านหลังนะครับ ก็คนไม่ค่อยมา ด้านนี้วันนี้ นักท่องเที่ยวก็ยังไม่น่าจะเยอะนะ แค่จุดตรงนี้ก็สวยงามมากแล้ว วัดภูม่านฟ้าครับ ผมไม่แน่ใจว่าที่ขาวๆนี้มันเป็นแบบรูปแบบตะวันตกหรือ แบบเก่าก็เคยมีสร้างแบบนี้แต่ก็เคยเห็นที่ เพื่อนบ้านเรานะครับแบบนี้ แต่เขาใช้สีขาวเลย เป็นโทนแบบใหม่เลย เป็นด้านหลังอีกด้าน นี่ก็ เป็นส่วนหนึ่งด้าน จะกลายเป็นที่เช็คอินถ่ายรูปไปหมดแล้วครับวัดภูม่านฟ้า เดี๋ยวผมจะพาขับรถดูข้างในนะครับว่าเป็นยังไง สวยงามขนาดไหน ที่เห็นขับรถนี้แม่ชีนะครับ ก็ทำนี่แหละทำงานในวัดเลย เดี๋ยวผมจะขับรถผ่าจากด้านหลังไปตรงด้านหน้าตรงกลางนะครับ วัดภูม่านฟ้าเป็น วัดที่ใหญ่มาก สร้างใหญ่มากบนเนื้อที่ 2,000 ไร่ ใหญ่โตมโหฬาร เดินก็คงเหนื่อยเดี๋ยวช่วงที่ขับรถผ่านผมจะให้ดูบริเวณ วัดภูม่านฟ้านะฮะเดี๋ยวผมจะลงมา ถ่ายคลิปไปให้ดู ละเอียดละเอียดอีกทีหนึ่ง ว่าเป็นยังไง หินที่ นำมาสร้างวัดภูม่านฟ้าเห็นเขาบอกว่า ได้มาจากอำเภอปะคลำนะครับ อันนี้เขาห้ามใส่รองเท้าขึ้นนะครับด้านนี้เห็นเขาติดป้าย ก็ไม่แปลกหรอกครับถ้าให้ใส่รองเท้าขึ้นเนี่ย พื้นแฉะๆเองเนี่ย ถ้าคนต่างคนต่างใส่รองเท้าขึ้นเหยียบดินขึ้นไปก็ทำความสะอาดไม่ไหวครับ ที่บอกถอดรองเท้า ก็ถูกแล้วมีคนเคยมาคอมเมนต์บอกว่ามันร้อนหลวงพ่อไม่น่าให้ถอด ถอดถูกแล้วพอมาดูสภาพอย่างนี้ เพราะว่าเขาก็คงทำความสะอาดไม่ไหวถ้าไม่ถอดนะ ผมไม่รู้จอดรถด้านเดิมได้หรือไม่ดูนะครับ จะให้ดูอีกด้านของวัดภูม่านฟ้านะครับ ซึ่งเป็น อีกด้านที่ไม่ใช่ส่วนที่จะสร้างปราสาทนะ ดูนะครับ นี่อันนี้เขาปลูกต้นปงพันปี ใช้หินศิลาแลงอันนี้เป็นศาลา การประเรียนก่อนที่จะ เข้า ยังจุดเนื่องจากเป็นวัดที่มีพื้นที่ใหญ่มากครับ ถ้าเดิน ให้ทั่วก็คงเหนื่อยประมาณนั้น เดี๋ยวจะถ่ายตรงจุดที่เป็นการก่อสร้างให้ดู นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปจุดจอดรถนะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูชัดๆอันนี้เป็นจุด ของศาลาการประเรียนนะ ก็จะติดหน้ารถอยู่หน่อยหนึ่งครับเพราะว่า ถ่ายจากในรถขึ้นไป ดูนะครับ ทางนี้ก็มีห้องน้ำ บริการ นะครับ อันนี้ก็ เป็นสวนหย่อม ทำร้านกาแฟ ก็ประดับ ประดา เป็นร้านกาแฟของทางวัด เขาจะมีการทำบุญวันที่ 21 ตุลานะครับ ทำบุญกฐินนะ ทอดกฐินนะ รูปภาพในรูปที่พรีเซนเตอร์ก็น่าจะเป็น คนทำบุญนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าจุดจอดรถแล้วจะเดินเที่ยวแล้วครับ จะเดินพาชมนะว่า ภูม่านฟ้าเป็นยังไง เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว เดี๋ยว ลงไปดูด้วยกันครับ ภูม่านฟ้า กับความยิ่งใหญ่